ครับ
คนจะตาย2-2ประมาณนี้ไข้หวัดใหญ่ตอน
เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยนะครับในช่วงนี้การระบาดไวรัสโควิด -19 นะครับของทางจังหวัดสุโขทัยตอนนี้เรามีช่วงนี้จะมีทั้งหมด 5 คลัสเตอร์ด้วยกันนะครับซึ่งคลัสเตอร์ที่เป็นคลัสเตอร์ขนาดใหญ่นะครับก็คือคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลนะครับที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลตรงส่วนประถมศึกษานะครับจะมีผู้ติดเชื้อ ทั้งหมดรวมแล้วตอนนี้ 55 รายนะครับจะมีผู้ที่เสี่ยงสูงและก็เสี่ยงต่ำหลายหลายร้อยรายนะครับตอนนี้เราก็ได้มีการตรวจ ATK ในกลุ่มเสี่ยงแล้วทั้งหมดครับ
ค่ะสาเหตุมาจากอะไรคะสำหรับกลุ่มคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลเนี่ย
คลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลนะครับ ผู้ที่นำพาเชื้อเข้ามานะครับหรือสาเหตุหลักก็คือเป็นคุณแม่นะครับของคุณแม่ที่ อายุ 37 ปีนะครับเป็นเพศหญิงอายุ 37 ปีอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลปากแควนะครับเป็น อาชีพขายของที่ตลาดนัดนะครับส่วนใหญ่จะขายที่ตลาดนัดที่ตำบลปากแควนะครับเป็นผู้ที่นำเชื้อเข้ามาแล้วก็มาติดให้กับลูกชายนะครับลูกชายนั้นจะ เป็นเพศชายอายุ 6 ปีนะครับ เป็นบุตรที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลนะครับบุตรก็จะไปติดให้กับเพื่อนๆในโรงเรียนรวมถึงกับไปติดให้กับคุณครูที่โรงเรียนวัดไทยชุมพลด้วยครับอยู่ที่กงไกรลาศอีก2คลัสเตอร์นะครับอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมนะครับ แล้วก็อยู่ที่บ้านเด็กกำพร้าตายิ้มหมู่ 6 ตำบลท่าฉนวนนะครับ แล้วก็อีก2คลัสเตอร์ก็คือที่หมู่ 10 ตำบลหนองจิกคีรีมาศอีกคลัสเตอร์หนึ่งเนี่ยเป็นม.การกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุโขทัยนะครับช่วงนี้ก็จะมีทั้งหมด5คลัสเตอร์ด้วยกันในจังหวัดสุโขทัยครับนะครับ
กลายว่าครูเป็นจิตอาสาอยากจะให้คุณหมอพูดอะไรถึงเคสนี้หน่อยค่ะ
ครับก็มีคุณครูฟ้าใสนะครับอายุ 25 ปีนะครับที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัยแล้วก็เป็นจิตอาสาเนื่องจากคลัสเตอร์ของวัดไทยชุมพลเนี่ยที่มีทั้งหมด 55 รายเนี่ยจะเป็นนักเรียนส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วย กุมารเวชกรรมของโรงพยาบาลสุโขทัยนะครับคุณครูท่านนี้นะครับที่ เป็นโควิดด้วยก็อาสาที่จะช่วงที่ป่วยก็ดูแลกับเด็กด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจิตอาสาที่ควรกับการยกย่องนะครับ
32.5 97 กับ 105
ของหนู 99 100
35.2
มันมีหลายอันที่มันขายอ่ะ นี่ด้วย โอ้โห โอ้ย ซื้อมันลาก เฮ้ย อย่าโดนมือ หนูกินไปสองรอบ อันนี้รอบที่